สวัสดีครับพบกับผมน้องแฟรงกี้กันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดนวลจันทร์ เราได้ปิดทองไปหลายองค์แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับ ยายเอกกำลังพักกินข้าวอยู่นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ข้าวคลุกกระเทียม ฮะ ข้าวมันไก่คลุกกระเทียม เฮ้ย
ข้าวมันไก่กระเทียมเจียว
อะไรนะ
ข้าวมันไก่กระเทียมเจียว
กระเจียวเทียม องค์นี้ครับเราว่าจะซ่อมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ องค์นี้ทำการซ่อมมาแล้วประมาณสามรอบสี่รอบนะครับ คราวนี้คงไม่น่าจะต้องซ่อมแล้วเพราะ ทำการปรับพื้นผิวให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้ครับกำลังลงน้ำยาที่เหลือนะครับ เป็นไงชีวิต คีโมกี่ครั้งละสอง อาการเป็นไงมีอาการไหม ไม่ไม่ปิดไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวไม่คลื่นไส้ไม่เลยปกติเลยเหรอแข็งแรง อ่าแล้วอีกทีเมื่อไหร่เนี่ย สี่กันยาอ่าโอเคโอเค ต่อไปเป็นการติดแผ่นเงินนะครับ
ตัดชิ้นเล็กมั้ง ตัดชิ้นครึ่งหนึ่ง ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ ค่อย
นี่สมาชิกใหม่คือตายคอมเมเดี้ยน
สวัสดีครับผม โมทนาสาธุครับ
ทำไรโต เหนื่อยเหรอ
ไม่ได้เหนื่อยมันหาที่ลงไม่ได้ เพราะว่า
นี่กำลังปิด
สบาย
ปิดหน้าอยู่นะครับ
ได้ก็แบ่งแบ่งกันทำทำเลยครับไม่มีอะไรครับ
ขณะนี้ทุกคนกำลัง ทำการปิดทองปิดเงินปิดหน้านะครับ แต่มีบางคนนะครับ มีบางคนกินข้าวสบายใจ <laughs> เพราะงานเขางานใหญ่ครับ คืองานซ่อมพื้นผิวทั้งองค์ของหลวงพ่อโสธร อันนี้ซ่อมมาแล้วสามวันครับสี่วันแล้วยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า ท่านมีรอยรอยชำรุด
แต่เงาดีมากเลย
รอยชำรุดเยอะมาก ต้องโป๊ด้วยต้องโป๊ต้องขัดครับนี่เครื่องมือนี้เอามาจากบ้านนะ เตรียมเตรียมมาสามวันแล้วเพิ่งมาใช้วันนี้ครับ <laughs>
เสร็จแล้วก็ระเบิดให้ดูอีก
ใช่ไหมเออผิวท่านพอเราทำเสร็จปุ๊บแตก ทำไปตรงไหนแตกตรงนั้นครับแล้วก็ต้องทำให้เรียบร้อยใหม่ครับต้องโป๊ใหม่ซ่อมใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร เอาละมาวันนี้วันแรกเป็นไงบ้าง
เออ มาตอนแรกคือไม่ไม่
ตั้งแต่ตั้งใจมานานแล้ว
ตั้งใจมานานแล้วครับติดตามมานานแต่ไม่ไม่มีโอกาสได้มาสักทีจนวันนี้มีโอกาสได้มาแล้วพอพอมาถึงปุ๊บไม่รู้อะไรเลยครับ รู้อย่างเดียวว่าเขาจะปิดทองแต่ไม่รู้วิธีอะไรเลยวันนี้มาเรียนเลยครับมาครั้งแรกมาเรียนเนี่ยเห็นไหม อืม
<laughs>
แล้วพอ ทาสีครั้งแรกปุ๊บน้ำยาครับน้ำยาเหงื่อแตกทั้งตัวครับ
เฮ้ย
ทั้งตื่นเต้นทั้ง อย่างเลยแล้วก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรร้อนมากแต่พอทำไปสักพักหนึ่งเริ่มเป็นสมาธิ เย็นครับ แล้วก็ใจสงบ
ชีวิตตายกับด้านเนี้ยอยู่มาตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดครับคือคุกคีอยู่กับวัดบวชเณรปิดเทอมแล้วก็
ไม่ที่บ้านที่บ้านคุณปู่หรือคุณตา
คุณปู่อะ
เป็นไรเป็นไร
คุณปู่เป็นแบบเป็นหมอธรรมเป็นหมอวิชาช่วยเหลือคนอ่าเจ็บป่วยงูกัดหรือว่าป่วยเงี้ยฮะ
เฮ้ยงูกัดก็ได้เหรอ
ได้ครับ
ปกติก็ต้องมีเซรุ่มเซรุ่ม
ไม่สมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาลครับ
นี่ นี่ใช่สมุนไพรเหรอ
สมัยก่อนใช้แค่สมุนไพรกับกับวิชา
ซึ่งตายก็ได้เห็นมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโต
เห็นมาตลอดครับครับก็คือทำน้ำมนต์แล้วจะรู้ว่าคนนี้รอดหรือคนนี้ตาย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้อย่าอย่าล้อเล่นนะ
จริงครับ
เหรอ
แล้วก็บาทสลึงไม่เอาเขานะ ช่วยแบบเป็นเป็นการสงเคราะห์ บาทสลึงไม่เอาแต่ว่าเขาหายแล้วให้เขาตักบาตร อ่าเขาตักบาตร
อ๋อ ปกติปกติคนที่ทำงานนะทำทำด้านเนี้ย
ตักบาตร นะ
ของเข้าตัวเองแล้วคุณปู่มีวิธี
ก็ ก็ต้องมีครับมีวิธี
มีมีต้องมีอาจารย์ดีมีครูดี
ใช่ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องถือศีล
อ๋อ
ต้องถ้าเป็นฆราวาสต้องถือศีลห้า เนี่ยศีลห้านี่คือคุ้มหมดละฆราวาสเนี่ย
อืม ได้เคยคิดไหมเฮ้ยมันปู่หลอกหรือเปล่าวะหรือว่า
อืม
หรือว่าใหม่ๆสงสัยแล้วมีอะไรที่แบบเฮ้ยอันเนี้ยแม่งใช่
คือเป็นเด็กเราเห็นมาแล้วเราก็จะเราจะสงสัยอยู่ว่า
เออ
หายได้ยังไง
เอาเคสหนักที่สงสัย
เคสหนักๆคือ คือเอามาแล้วอาการหนักแต่พอทำน้ำมนต์แล้วเขาบอกว่าเอาขึ้นบ้านได้ ไอ้คนนี้รอดแต่หนักแล้วนะ
น้ำมนต์พรมหรือกิน
กินครับแต่ว่างูกัดตรงไหนเขาก็ต้องใช้ปากกระดูดตรงนั้น
เอาเหรอ
งูกัดไม่เกินเข่าหรอกครับ อ่างูกัดตรงไหนก็ต้อง
เออ
ต้องแบบ
เอาปากดูสดๆได้เลย
ใช่ครับปากดูดสดๆดูดพิษแต่ว่าเขาต้องมีวิชา
แล้วก็พิษเข้าตัวเอง
มีวิชา ใช่ครับมีวิชากันแล้วก็
ซึ่งต่ายก็งงได้เด็กเฮ้ย ปูปูเอาขอโทษนะหลอกชาวบ้านหรือเปล่า
คือ อ่า
อ่าแล้วเบียร์เทียบ
คือคนที่
เฮ้ยอันเนี้ยแม่งใช่ว่ะ
พอเขาดูดเขาอะไรปุ๊บแล้วเขาให้น้ำมนต์ให้กิน
อ่า
หายหายแล้วลุกเดินได้แล้วกลับบ้านได้
เฮ้ย
จากที่แบบบางคนเนี่ยแบบ มาแบบไม่รู้สติแล้วก็มี
ไอ้นี่ที่บอกปางปางตายปางตายอ่ะ
อ่าปางตายนี่คือเริ่มแผลเขียวแผลม่วงแผลเริ่มจะม่วง
กิน กินน้ำมนต์ฮะ
แผลที่โดนกัดม่วงใช่แล้วก็คือแบบดิ้นทุรนทุรายเพราะว่างูกัดปุ๊บมันเลือดมันจะแข็ง
แล้วหาย เออ
เราก็ดูดพิษออก ลุงลุงเขยกับปู่ช่วยกัน
เหรอ
รอดแต่ถ้าคนไหนจะตายเขาจะไม่ให้ขึ้นบ้านเลย
อ๋อแล้วดูรู้
ใช่ทำน้ำมนต์เสร็จแล้วบอกให้อยู่ข้างล่าง ไม่ให้ขึ้นถ้าไม่ขึ้นคือตาย คนไหนคนนั้น วิชาพวกนี้ไว้สงเคราะห์คนบาทสลึงไม่เอาหายแล้วให้ตักบาตร
อืม อืม
อ่าให้มาส่งครูตักบาตรแต่ว่าถ้าเกินกรรม ช่วยไม่ได้
อืม
คนไม่ถึงคราวตายช่วยได้แต่ถ้าถึงคราวตายช่วยไม่ได้ไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรม
อืม อืม
วิชาพวกนี้ไว้สงเคราะห์คนแต่ทุกวันนี้ รู้สึกว่าจะเหลือแค่ลุง ญาติญาติกันอีกคนหนึ่งเพราะ
ที่ไหนในจังหวัดเลย
สุโขทัยครับ
นะพูดทักทายพี่น้องชาวสุโขทัยภาษาสุโขทัยดิ
อ้าวพี่น้องชาวสุโขทัยถ้าใครอยากจะร่วมบุญทำบุญก็มาได้นะมีทั้งวัดนวลจันทร์วัดสองในวิหาร
วัดใดสองวิหาร
วัดวัดไหนสองในวิหารสมุทรปราการวัดนวลจันทร์นี่อยู่เลียบด่วนรามอินทรา
วัดสองพี่น้องสุพรรณบุรี
อ่าวัดสองพี่น้องสุพรรณบุรี
เออ
แล้วก็ยังมีอีกอู้อีกเยอะแยะมากมายมามาติดมาติดทองได้มาร่วมกับคณะของพี่แก้วได้ อ่าเป็นบุญเป็นกุศลใครมีบุญก็ได้ทำใครไม่ได้มีบุญก็พยายามสะสมกันไปขนาดผมติดตามมาสามปีผมเพิ่งได้มาวันเนี้ย เนี่ยเนี่ยบุญน้อยผมมีบุญน้อยแต่วันนี้เริ่มมาแล้วเริ่มมาเดินต้อมเตี้ยมต้อมเตี้ยม
แล้วตอนทำเป็นไงบ้างตอนทำ นิ่งมันมันเป็นไง
จิตพอทำไปเรื่อยจิตเราสงบเป็นสมาธิพอเป็นสมาธิปุ๊บ เขาเรียกอะไรใจมันสบายมันคลาย มันคลายมันมันอยู่กับสมาธิแล้วยิ่งเราภาวนา
อืม
พุทโธพุทโธนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งตอนติดทองอ่ะ
อืม
มันเย็นเย็นข้างในมันเกิดปิติข้างใน
อืม
บางจังหวะก็ บอกไม่ถูกอ่ะเป็นปัจจตังอ่ะรู้ได้เฉพาะตนแต่ถ้าใครมารู้เองก็จะ ต้องต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเป็นของปัจจตังแต่ว่า คุณจะมีความสุขปิติอยู่ข้างในที่เงินซื้อไม่ได้
อันเนี้ยมาปิดทองให้แม่ด้วย
ครับ
บอกแม่ดิ
นะแม่ ติดทองเรียบร้อยแล้วมาร่วมบุญให้แม่อนุโมทนาสาธุนะเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระให้นึกถึงบุญกุศลที่ปิดทองเนี่ยถวายพุทธศาสนาสาธุให้ถึงนิพพานแม่
สาธุครับ <laughs> เอาละ
ครับ
เดี๋ยวดูฝีมือตายนะครับนี่นี่นี่ ลงน้ำยาเองนะครับ ปิดปิดหน้าและปิดเงินเองเลยนะครับด้วยมือตายเองนะครับ นี่เดี๋ยวองค์นี้ท่านจะสวยครับ
ต้องสำเนียงอย่างเงี้ยคน
องค์นี้รอปิดทองอยู่
คนสุโขทัยแน่ๆ ต้องสำเนียงอย่างเงี้ยใช่เลย
เอ้ยกลุ่มนี้มาทำไมครับเนี่ยอุ้ยตายเจ้าเจ้าของที่เจ้าที่เอง <laughs> กลุ่มเจ้าที่นะ
ทีมงานแล้วก็ทีมงานของเรามาดูขยายขยายทีมงานเพื่อจะมาปิดทองพระ
อืม โอ้เพราะว่า
ขยายขยายบุญด้วย
แปดสิบองค์อ่ะต้องให้เสร็จอ่ะ
ก็ประมาณ
เพราะไม่คือถ้าต่อไปถ้าเจี๊ยบมาเริ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะชวนคนในในหมู่บ้านมา
ในเนี้ย ดีครับมาทั้งหมู่บ้านเลยนะ
จะจะจะเอาคนที่เขาชอบอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยากให้ ผมอยากให้คนเฒ่าคนแก่มาเพราะว่าอย่างน้อยช่วงท้ายชีวิตได้ได้ทำบุญใหญ่
ใช่
ตอนนี้ผม
นี่เลยครับ
อ่า อัน
นะ
ประธานผู้สูงอายุครับ
อ๋อ
เอาผู้สูงอายุก็ทำบุญแล้ว
ไม่ เราเราเราไม่ได้แช่งนะว่าอย่างน้อยผมเมื่อก่อนผมไปตามต่างจังหวัดเนี่ยยายเยยร้องไห้ดีใจได้ทำก่อนตายประโยคนี้ผมมัน
เอามาเยอะๆเอามาเยอะ
อ๋อ
ติดใจผม
อ่า
เฮ้ยถ้าเราถ้าเรามีโอกาส
นี่ ผมกับบิ๊กก็ประสบความสำเร็จในด้านสกเดี๋ยวก็จะชวนมาทั้ง อำเภอนะ
แต่ทยอยทยอยมาเพราะ
มาทั้งอำเภอ
ถ้า
ทั้งเขต
ทั้ง
ไม่
เลย
ทั้งเขตอำเภอ
ไม่ไม่ สมมติมาวันละสิบคนเพราะถ้ามาเยอะเนี่ยเราเราดูแลไม่
รับไม่ไหว
เราดู
ทั่วถึง
รับไม่ไหว
อ่าใช่ใช่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวการบอกการ
เออแต่ใครมา
ผมจะให้จับบัตร
ดูแลเนี่ยมันจะไม่ทั่ว
อ่า
จับบัตรคิวข้างหน้าแล้วเข้ามาทีละยี่สิบ
อย่างนั้นก็ดีอย่างนั้นก็ดี
อย่างนั้นอ่าทยทยอยชวนมาแล้วกันเป็นกลุ่มเล็กๆมาดีกว่า
ใช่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 เพราะถ้ากลุ่มใหญ่เนี่ยเรามันเราเดี๋ยวไม่สวย
เนาะ เออ
มาเยอะก็ไม่เป็นไรห้องน้ำเราเยอะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวงานมันจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ใช่ มันจะไม่มีสมาธิมันจะไม่นิ่ง
ไม่นั่งรอกันนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาคุยกันซะเปล่า
เล่าให้ฟังยังที่ว่าให้เอาทองไปอธิษฐานเนี่ย เล่าให้
อ๋อ
เออเออ
ฟังยังอ่านี่นี่
เรียกว่าผู้ป่วยติดเตียงด้านหลังวัด
อืมอืม
ๆค่ะ
ก็ตอนแรกๆคือหาหน่วยงานมาดูแลไม่ได้
ไม่ดี
อืม
ก็พระอาจารย์เช่าห้องไว้ให้ด้านหลัง
อืม
แต่ทีนี้ว่าก็พอดีพี่ก็แนะนำว่าลองเอาทองไปให้เขา
ให้เขาจบ
อธิษฐานเนี่ยแล้ว
ขอพรอ่า
อธิษฐาน
เรามาปิดแทน
อธิษฐานดู ไปปุ๊บกลางคืนวันนั้น
มีรถมารับเลย
อ่ารถพยาบาลมารับเลย
อ่าดูดิ
อ่ามันเป็น
มันมันไม่น่า
เป็นเดือนแล้ว
ขอ
เชื่อนะมันไม่น่าเชื่อ
นะครับเป็นเดือนแล้ว เป็นเดือนแล้ว
รอมาหลายเดือนมากใช่ไหมกว่ากว่าจะมีคนมาดูแลเนี่ยวันนั้นวันเดียวรถมารับ
ใช่ใช่ครับ
อื
เลย
เพราะจริงๆทางเจ้าของห้องเขาก็ก็ไม่อยากให้มาเป็นอะไรที่นี่อย่างเงี้ยเขาก็
ม
อืม
ไม่รู้จะให้ออกยังไงแต่อยู่ดีรถพยาบาลมารับ
อืม อืม
ตอนเย็นเลยวันเดียวเลย
เออเห็นไหมเนี่ยพอทำบุญเนี่ยบุญมาเร็วเพราะฉะนั้น
มีสูงอยู่แล้วนี่ที่ดู
เราก็ควรจะสร้างสั่งสมบุญไว้นะ
เอาต้อง
แต่ว่าอย่างน้อยอยู่ในเอ่อในมือของหน่วย
ครับ
พรุ่งนี้แปดโมงถึงกี่โมงนะคะ
งานก็โอเคแล้วครับ
ถึงห้าแสงหมดห้าโมงเย็นก็เลิกครับ
กินข้าวให้เรียบร้อยมาไม่ต้องตื่นเต้น
ไม่จะจะได้เตรียมตัวมาถูกไง
หิ้วข้าวมาเยอะก็ดีเพราะ
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวตื่นเต้นไม่นอน
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นอนไม่หลับ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง
พรุ่งนี้เสียเนี่ยพัฒนาไม่ไม่ส่งอาหารใช่ไหม
ไม่วันนี้จะได้ไปทำงานให้เสร็จไม่ใช่อะไร
เผื่อเผื่อได้กินจากทางนี้ไงเผื่อมีทางมีอาหารทางนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่รู้คืนนี้อาจจะผัดไว้ตั้งแต่เที่ยงคืนเลยก็ได้
<laughs> อันนี้เสียเนี่ยพัฒนาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรนะบิ๊กนะบิ๊ก
เอาอาหารมาเลี้ยงทุกครั้งครับ
ผัดไปดกไปใช่ไหม
อันนี้วันวันนี้ไม่ได้มาเลี้ยงแต่เอากลับบ้านอุ้ยแดดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกับข้าวบูด
เอาเอาลงถังก่อนเอาลงถังน้ำแข็งก่อน
ไม่เพราะเดี๋ยวจะกลับ
ตากแดดตากแดดไม่ได้หรอก
พี่เจี๊ยบแกชอบงานสายมูสายมู ตอนนี้รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม รู้จักปะ ไม่เจอครั้งแรกเหรอ
นี่รอน้ำยาแห้งครับรอน้ำยาแห้ง มันอยู่ชายทะเลนะลมพัดเหมือนชายทะเลเลย
สวัย ลึงสวัย กระเจิง
ประมาณสามสิบกว่าคน
นี่เป็นฝีมือของเด็กๆนะครับเด็กๆมาลงน้ำยากันเองเลย นี่แหละเด็กซ่อมพระของแท้เนี่ย
เดี๋ยวนะวัดสองพี่น้องหัวนมบอด ใครเอาอันนี้ผมไปนะเพจผมอ่ะ มาแล้วมาแล้วไปเอาลงไป
โอเค